Amarinbooks Podcast ทดลองฟังกับ Amarinbooks Podcast
ข้อคิดเตือนใจสร้างสายใยแม่ลูก นายแพทย์ประเสริฐผลิตผลการพิมพ์เขียน ความรักที่แม่ให้ผูกใจลูกไว้ให้เดินไปถูกทาง แม่ที่มีอยู่จริง คือเสาหลักกิโลเมตร มีให้เกาะไปถึงจุดหมาย มนุษย์ที่สมบูรณ์สร้างเสร็จแล้วเมื่อสามขวบ คือ แม่ สายสัมพันธ์ ตัวตน พ่อแม่ที่มีอยู่จริงคือคำตอบ งานอื่นยกให้คนอื่นทำ แต่เนื้อต้องตัวโผล่หน้าให้ลูกเห็นคืองานของเรา กิริยาหยุดดูสิ่งอื่นแล้วมาดูหน้าแม่ เรียกว่า inhibition and shifting อันจะก่อรูปเป็นวงจรประสาทพื้นฐานที่ระยะก่อน EF เรียกว่า Proto EF เพื่อทำหน้าที่หยุดแล้วเปลี่ยน เริ่มตั้งแต่หยุดคลานรอบห้อง แล้วมานอนฟังแม่อ่านหนังสือ หยุดงอแงแล้วไปอาบน้ำ หยุดเล่นเกมแล้วไปทำการบ้าน ทารกจะทำได้เมื่อแม่มีอยู่จริง และใบหน้าแม่นั้นมีอยู่จริง อาโหล ลูกโทรมาจากที่พื้น ฮัลโหล สวัสดีค่ะ นี่แม่ค้าพูดนะคะ แม่ค้าทำอะไร แม่ค้าขายของออนไลน์อยู่ อยากได้อะไรคะ อยากได้แม่ค้าหนึ่งตัว ห้าบาทค่ะ ส่งถึงพื้นเลย เอาไหม เอา ของก็ต้องขาย ลูกก็ต้องเล่น คืนแรกของลูก พ่อบางคนอุ้มลูก พ่อบางคนก้มดูมือถือ พ่อบางคนอุ้มลูก แต่ตาเช็คอีเมล คุณภาพการอุ้มต่างกันตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรก มีเวลาให้เขา แปลว่ารักเขา เท่านี้เอง อย่าเยอะ แม่อยากมีวาจาสิทธิ์ คำไหนคำนั้น มนุษย์ล่องหนจะมีวาจาสิทธิ์ได้อย่างไร พ่อแม่พูดตรงกันเสมอวันนี้ เขาจะเชื่อฟังง่ายๆในวันหน้า คือพ่อแม่ที่มีอยู่จริง เด็กจะไม่ฟังพ่อแม่ที่ไม่มีจริง และจะไม่ฟังปู่ย่าตายายที่คอยแต่สปอย สุดท้ายเขาจะไม่มีใครเลย เป็นใหญ่แต่ผู้เดียว สอนลูกได้ แม้คนไม่ซื่อสัตย์จะมีรอบตัว แต่เราจะไม่เป็นแบบเขา แม้แต่จริยธรรมก็เริ่มต้นจากแม่ ก่อนหกเดือน คุณแม่ทำผิดได้บ้าง แต่ที่ห้ามทำคือห้ามตาย EF เริ่มต้นด้วยการมองหน้าพ่อแม่และเลียหน้าพ่อแม่ ซึ่งมีอยู่จริง แม่เป็นต้นทานเสมอ ทั้งทางจิตวิทยาคือตัวตน และทางชีววิทยาคือ EF สร้าง EF ให้ลูกมุ่งสู่เป้าหมายด้วยสมองและสองมือ หัวใจของ EF คือความจุของความจำใช้งาน และระยะเวลาของการถือครองความจำใช้งาน สมองส่วนหน้าเหมือนไฟสูง สาดไปในอนาคต ใครเห็นอนาคตชัดกว่า พุ่งไปได้แม่นยำกว่า คือ EF ชีวิตคือร่างแหของเส้นประสาท มีจุดเชื่อมต่อมากเท่าไร มีหนทางไปมากเท่านั้น เราสร้างจุดเชื่อมต่อนี้มากที่สุด เมื่ออยู่ชั้นอนุบาล พวงมาลัยเสีย เบรกก็เสีย ถึงน้ำมันจะเต็มถังจะไปข้างหน้าได้อย่างไร เลี้ยงลูกเพื่อให้เขาเลือกอนาคตเป็น อยากเป็นอะไรทำอะไร เลือกให้ถูก แล้วไปให้ถึงคือ EF EF บ่งชี้อนาคตของเด็กมากกว่าการเรียนเก่งหรือ ไอ คิว เด็กบ้านนอกได้เล่น ไม่ได้อ่าน เด็กในเมืองได้อ่าน ไม่ได้เล่น เด็กสองคนไม่ได้ทำงาน อ่านเล่น ทำงานคือ EF เด็กช้าไม่ได้ช้าทุกด้าน พัฒนา EF ได้ทุกคน ส่งเสริมให้ลูกทำหน้าที่ตามวัยอย่างดีที่สุด อ่าน เล่น ทำงาน ได้อะไร หนึ่ง แก้เด็กดื้อ สอง ลดสมาธิสั้น สาม Self Esteem สี่ ควบคุมตนเอง ห้า บริหารความจำใช้งาน หก วางแผนคิดวิเคราะห์ และ เจ็ด แก้ปัญหาเป็น สามขวบปีแรก อ่าน เล่น ทำงาน ให้สนุก ออกแบบให้สนุกถึงเจ็ดขวบได้คือดี เด็กๆเรียนรู้ได้เมื่อสนุก เด็กเล็กไม่ไปโรงเรียน เล่นอยู่กับบ้าน ไม่ใช่เรื่องเสียเวลา แต่ได้เวลาอ่าน เล่น ทำงาน อ่านนิทานตั้งแต่เกิด อย่าอยู่เฉย อนุบาลเล่นมากๆ เรียนน้อยๆ อย่างช้า ปหนึ่ง สอนทำงาน ไปถูบ้าน แล้วอะไรๆจะดีเอง อ่านนิทาน เล่นด้วยกัน สอนทำงาน ทำให้สนุกสนานได้ ไม่ใช่เรื่องต้องอดทน อ่านเล่น ทำงานกับลูก เหนื่อยแค่เขาจบปริญญาตรี หรือก่อนนั้น ไม่อยู่กับลูก อาจจะเหนื่อยไปเรื่อยๆ หนังสือนิทานสร้างสุข สร้างสมอง สร้างการเติบโต อ่านก่อนนอน ตรงเวลาคือจังหวะชีวิต ริทึม พ่อแม่มีอยู่จริง ตรงเวลา คลื่นสมองสงบ นอนซะดีๆ เริ่มอ่านเร็วกว่า คลังคำมากกว่า EF ดีกว่า ทุกเล่มที่เด็กอ่าน จำนวนจุดเชื่อมต่อเส้นประสาททวีคูณมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ทำให้การอ่านเป็นยาขม ทำให้เด็กๆอ่านออกกับอยากอ่านไม่เหมือนกัน เร่งให้อ่านออกมักไม่อยากอ่านอีกเลย อ่านเอาเรื่องไม่เหมือนอ่านหนังสือออก อ่านแล้ววิพากษ์ได้เป็นเรื่องสำคัญ เราควรทำให้เด็กไทยอ่านเอาเรื่องได้ และอ่านแล้ววิพากษ์ได้ มิใช่แค่อ่านหนังสือออก ทำได้โดยทำให้การอ่านเป็นเรื่องสนุก ตั้งแต่แรกเริ่มของชีวิต มิใช่ทำให้เป็นยาขม ให้เด็กๆมีเวลาอ่านหนังสือจะสร้างวงจรประสาทที่ดี คือเรื่องดีที่สุดตอนปิดเทอม ปิดเทอมที่ยาวนาน การอ่านของเด็กจะถดถอย เด็กยากจนที่ไม่มีหนังสืออ่านจะถดถอยมาก เด็กที่รักการอ่านหรือมีคนอ่านหนังสือให้ดูเป็นตัวอย่าง จะพุ่งทะยานไปข้างหน้า เมื่อเปิดเทอม ความเหลื่อมล้ำจะถ่างขว้างขึ้นอีก อ่านหนังสือ สี่ถึงหก เล่มในช่วงปิดเทอมฤดูร้อน จะสามารถป้องกันและชดเชยการถดถอยของเด็กที่เรียนไม่ดี หรือไม่รักการอ่านเป็นทุนเดิม ดังนั้นเราไม่ส่งเสริมการเรียนพิเศษในช่วงปิดเทอม แต่เราควรส่งเสริมการอ่านในช่วงปิดเทอม สอนอ่านแต่ไม่มีหนังสือ เหมือนสอนพายแต่ไม่มีเรือ สอนบินแต่ขังไว้ในกรง งานก็ต้องทำ เงินก็ต้องหา ลูกก็ต้องฝากเขา ทำอะไรคุ้มค่าที่สุด อ่านนิทานทุกคืนครับ งานก็ต้องทำ เงินก็ต้องหา ลูกก็ต้องดู โรงเรียนก็ไม่ให้ไป ไม่เป็นแม่ได้ไหม ที่ระลึกช่วงวันล็อกดาวน์ปิดเมืองเนื่องจากโควิด สิบเก้า เพราะเรื่องราวดีๆ ฟังได้ทุกวัน
ติดตามหนังสือเล่มนี้ต่อได้จากร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
ติดตาม Amarinbooks Podcast ได้แล้วทุกช่องทางรับฟังของคุณ ทั้ง SoundCloud Podbean Spotify และ YouTube Amarinbooks